นกพิราบเต็มเลย พี่ชายอยู่วันนี้ โอ้ลูกกระรอกเต็มเลยร้านพี่ชาย
สวัสดีค่ะ
มีแดงท้องขาว
พี่ชายปิดร้านก่อน
เทาท้องขาว
เอาไม่ได้มาเหรอ
อันนี้เหมือนสวนเลย
เดินมาถึงเนี่ยประมาณ 4-5 โมงแล้ว
ก่อนปีใหม่เหรอ
อาทิตย์ที่แล้ว
กระรอกเทาท้องขาวนะครับตอนนี้อยู่ที่ตัวละ
เทาท้องขาว650หมายถึงไซส์นี้เลยใช่ไหมครับ
ครับไซส์สวยครับ
ไซส์สวยเลย650
กระรอกแดงท้องขาวเนาะ ตัวละ450
แดงท้องขาว450
ครับ
แล้วไม่เห่าไม่อะไรเลย
รอที่ว่าของมันเยอะกว่านี้ราคาก็จะ
อ๋อพี่ชายบอกว่ารอของเยอะกว่านี้ราคาอาจจะลงอีกสักนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเทาท้องขาวกับแดงท้องขาว ตัวนี้เหมือนสวนเลยพี่ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
จะเป็นกระรอกแดง
กระรอกแดงอ๋อ
แต่ว่า
หลังดำ
แดงหลังดำ
แดงหลังดำแปลกตัวนี้นึกว่าสวน ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับหน้าร้าน
450 บาท
450อ๋อราคาก็เท่าแดงธรรมดา เท่ากับว่าตอนนี้ พี่ชายก็มีแค่เทาท้องขาวกับแดงท้องขาวเนาะตอนนี้
ยังลงนี้ก่อนเพราะว่าราคามันจะมีการปรับเปลี่ยนกระทันหัน
อ๋อ ดงก็ยังไม่เข้าเนาะ
มีครับดง
อ๋อมีเหรอ แต่ว่ายังไม่เอามา
หมดครับ
อ๋อหมดอ๋อของหมด
เริ่มมีเยอะตลอด
อ๋อกระรอกเริ่มมีเยอะแล้วนะครับพี่ชายบอก
ราคาอาจจะยัง ไม่ตรงใจหลายๆคนเพราะว่ายังไม่ถือว่าถูกซะทีเดียว
อ๋อ
ก็ถือว่าถูกกว่าก่อนปีใหม่เยอะ
ถูกกว่าก่อนปีใหม่แต่ก็ยังไม่ถูกมากจึงยังไม่ได้ลงเยอะ
กระรอกเทาราคาอยู่ที่800 ถึง 900 บาท
ใช่
ก็มี กระรอกแดงก็แน่นอน600 700
แต่ก็ถูกลงมากว่าครึ่งแล้วนะเกือบครึ่งหนึ่งแล้วจากก่อนปีใหม่
ลงเยอะเลย
ลงเยอะเลยแต่ว่าพี่ชายบอกว่าอาจจะลงกว่านี้อีกเพราะว่าของเริ่มเยอะแล้วนะครับ ก็ราคาประมาณนี้นะครับสำหรับอาทิตย์นี้กระรอกร้านพี่ชายเนาะที่สวนจตุจักรนะฮะ ก็อยู่ที่650 450นะครับ ของกำลังเริ่มเยอะนะถ้าท่านใดรอได้ก็อีกสักพักหนึ่งน่าจะเต็มตลาดเหมือนเดิมแล้ว
ตรงนี้ราคาก็ถือว่า
ช่วงนี้ราคาพอซื้อได้แล้วราคาก็ลงมาพอสมควรแล้ว